เด้อพระเจ้าวิปัสสี พระเวสสภูพระกันหากรทวีมังกรกันหังกาโลเมธังกาโล ละวะกุสันโตโกนะคมาโนกัสสโปโกตัมโมคุณภาษีอริยเมตไตโยคุณเดยคุณคุณพุทโธธัมโมภาสังโฆภาสังฆา ละคุณบิดามารดาละคุณครูบาอาจารย์เทพพระเจ้าในแสนโกฏจักรวาล แล้วบัดนี้ผู้ประทานพระธรรมผู้พาลำเป็นก่อนตานปัจจสิ่งก่อนพญาแถนพญาทอนณเวลานี้ผู้ข้าขอถวายคำก่อน นะละคนเอ่ยคนนาคนบิดามารดอนจงมาพบมาบังจงมากลางมา เลือม ข้าน้อย ไว้ โอ้โห ละโน หาคน เอ่ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าจะนบนอบนิ้วคุณพระบาทหัตโถคุณเด้อพ่อคุณพุทโธธัมโมพระสงฆ์ลงนำคุณพระธรรมนำอยู่คู่บาให้กุ้มเหลี่ยมคุณละบิดามารดาให้เรามาเทียมคือดังเงาอยู่ข้างจะมีเว้นวางใด กับนั่นเด้อกับทั้งเทพทอนไทยอินทิราชอินตาให้นำมาติดตามผู้สวรรค์มวลพองข้าจะย่อมือไหว้เนื้อหัวทุนเกียรติยกมือขึ้นใส่เขาให้บนกลุ่มเลี้ยงนำอย่าเดือพออย่าได้ผิดพลาดพังบทบาทข้างก่อนอาจารย์สอนแนวใดให้ม้วนปานกินกล้วยยักหวยยามส่งลงก่อนบทบาทเว้า นานแล้วเว้าให้เป็นมากขอกะฟังได้ดังไหนยามนั้นแล้วยามมายกย่างยายยายยางกลางวงให้เดือพรลาประสงค์ตามคำละวันเวเสสายกับตะกูคายก่อนทะมอนมาพอพำยามเรามาบนมาขึ้นลำให้เราคนอบหยาบนิ่งกะฟังข่าว่าก่อนนะยานั้นแล้วยาได้เขินขาดก่อนบ้านบอนตอนใดคุณลาพระไตรทั้งสามสองยานเย็นแดงลำมาแยงเงาขาคือเงาเจียมแบนเสียงเดือพอเสียงให้ถูกกับแค้นว่าไปใส่ให้ได้ให้คนให้ใส่กันคุณของพ่อแม่นั้นผู้บังเกิดเป็นคนผมนั้นเดือละจะโยมือโนบโยมือโนบกูสุญญาบ่มีเวรกับทางคนดินน้ำธรณีพื้นแผ่น กับทางคนดินน้ำธรณีพื้นแผ่นนะอาญาแถนท่าน ให้หันหน้าเบิ่งคอยกับทั้งองค์เจ้าน้อยเสด็จพอลอสีผู้เราปกครองแผ่นดินแห่งไทยเดี๋ยวนี้คุณนันเดือคุณละภาษีพระแก้วแวววาวข้าวสองกอให้มองเมื่อขากะจาเบาหาลำคนที่ลำอยากให้ลำเลิศเก่งเกินคนเฮียนจนหมดปัญญาจังค่อยมาลำลองหาดทำนองหานฟอนหาเดินหาดยางหาดทำนองหานฟอนหาดเดินหาดยางทั้งจังหวะท่าทางดังเจ้าละพี่น้องฟังได้มวนหูบ่แม่นตั้งแกงบูอวดเก่งทะนงตัวบอนใดผัวเคียเอาหมู่บดีมาเบาหวังนั้นเด้อหวังให้สัตว์ท่าเจ้าสัตว์ท่าเจ้าก็ฟังเอาได้มวนหวังให้ดีตลอดมวนเสมอดามและกันเสมอดามดังการ เอาหันนี้ละก็วันนี้พอวันนี้ออกจากบ้านที่อยู่ภูมิสถานสีนั้นเดินสิไปลำในงานกับมันดาไทยสิไปลำใส่ลาบินดาถามข่าวพี่หมอลำก็สิบอกเฝ้าเฝ้าสิไปกำไปไก่พอบอกแล้วนี่ก็ตั้งเตรียมท่าสิลงเฮือนรีบเตรียมตัวขึ้นรถคู่สุคนจนสิ้นและจึงพินมากำว่าจะเว้าว่าใส่ลูกน้องบ่สาคนของขึ้นขินหลังมุ่งหน้าตั้งเบ็ดใส่ทางงานรีบจัดการขึ้นรถวิ่งเร็วบ่รอซาบาดสัตว์ท่าเจ้าบ่รอเตรียมตั้งท่าบอนได้รออยู่สัตว์ถึงบ่อนกินลำคนนี่ก็ไหลอีกซ้ำสองฝ่ายสายหญิงยิงออกกันเตรียมสนามสองมองนั่งคนคนก็แซวแซวทวงแซวแซวทวงตามหลังกองสนันละพองละคนนี้ปีบห้องพระควายสายไฟหลังมาหอดแล้วเฮือนที่สัทธากินข้าวปลาจนเสียอิ่มหนำสำราญพร้อมถามข่าวข้าวก็กินเขาน้ำกันเปลี่ยนอายมถ้าพอซุ่มเขียนเราเมาแล้วก็ว่าไปแล้วบาดนี้ข้าจะจัดเอาได้เทียมคู่บูชากล่าวถึงคุณครูบาผู้สั่งสอนข้าวตนกับทั้งฝูงคนดอยมานำกุมเหลี่ยมยานเดือพอใหญ่งวยเงี้ยงขาเขียสถานไฟได้แล้วนี่ก็ได้บอกสั่งทางแค้นแล้วนี่ก็ได้บอกสั่งทางแค้นสูดเสน่ห์หรือแนวใดพ่อเป็นสมคนยองเอาเด้อพ่อเอาแม่คนใดห้องเฮน้ำปีบทรงเสียเป่าลายลองโขงหรือแบบเตยพำมากระดำแก่ไฟผู้ไทยหมอแค้นเลยตอนสวยมาให้เจ้าเจ้าสาวนี่ก็ใส่เกียร์ซ้ำว่าถึงจะสิบสองมาสิคนเฮห้อง สะทองสลับเตยสลับก่อนสอนดียำให้คนได้ส่งเสียงให้นานนาละพี่น้องก็ได้เอาไว้ถ้าเหตุแนวดึกมันแล้วจังก็ลงทางยาวให้คนเศร้านั่งหลังปีบเฮโฮห้องให้คนมองน้ำขาว่าพี่สายลำเก่งสมก็เป็นนักเลงสดไปได้ทุกด้านบ่มีแพ้ไฟใดบ่มีแพ้ไฟใด เอา ใจเย็นๆสักวันหมอแค้น <laughs> เพิ่นว่าก้อนสิไปหนามาหลังนะครับมือสิบนิ้วของผู้ขาหมอลำชัยวัฒน์ จรวดบกซึ่งเดินทางมาตั้งแต่บ้านโน่นกอกขึ้นตำบลหนองแวงโศกะอำเภอเมืองพ้นจังหวัดขอนแก่นขอกราบนมัสการนะครับหลวงปู่นะครับพร้อมด้วยขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาเบิดสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้บุญหลายสายยาว อ่า นะครับมาได้มาร่วมบุญร่วมงานน้ำพอน้ำแม่นะครับน้ำพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬของเฮานะครับมื้อนี้มาในรูปแบบหมอลำกรแค้นเต้าเดียวนะครับเอาฉะนั้นแล้วบัดนี้จะฝ่าบ่อไหลย้ายห้างหมอแค้นเอาเดินหางม้วนๆสักวันจังค่อยเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง เอาฟ้อนเอาบุญน้ำกันบัดนี้ยี่แม่ เอาละนี่ละตะเบาซ้ำนี่เอาละเด้อลุงละเสจูงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนละเสเดินละไปหน้าหาก่อนมาต่อเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเอาละนอละละนอหันนี่แม่นหันนี่ฟังไว้ว่าก่อน เอาละฮะนี่จังนั้นเด้อละว่าพ่อเข้าแล้วเดินดงดันปะปะระปะระแตงยากตาบ่าแม่น้ำอานำหมอกย้อยน้ำหมอกย้อยย้อยห่างทางไหลในไผ่สนโคกนอนสูงคอยละบ่คอยดงดันมาเดินดูดันดงอะดงอะดงดงละอะดงละพ่อมงมาดแมงมุมมาดแมงมองม้อยหมู่พนามุงมาดแมงมองม้อยหมู่พนาขึ้นละไปโคกปาว่าแล้วจังมาเพลงสาบมันเด้อพอละสลับเป็นก่อนวันจำเฮาไว้นั่นแม่ดอกลาอะไรมาหอมนิ่มหอมนวลดอกลาอะไรมาหอมนิ่มหอมนวลกินมันมาดันจวนยวนใจของฉันมีขาชาติเท่าบ้านสวยงามมาดามตามองเห็นสัตว์ละผู้นำมาสอดใส่สมสะแวงมีทั้งองค์ละมาแรงมาสอดใส่ใจจมยามนั่นหนาวนั่นแล้วยามน้ำมาลมพันตองลมพันตองหอมกายเอานี้เอานี้เอานี้ดีโนคนเอ้ย เอาละฮะนี่จ้างนั้นเด้อละประกันทางลำกันทางลำอย่าไปเฮ็ดเลียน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 ลำเลียนเห็นผลลำไปโดนเด้อแม่นละพะอึดเรื่องก่อนลำใสไปลำใสให้คนงอเงยขอเจ้าเรียนซื้อนั้นเด้อละพะเสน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 ใครแก่เสียใครแก่มาดีแท้บัวถอยการทางลำให้สมเงินเด้อแม่นข้าหน่อยสมเพิ่นเป็นหมอลำโตหล่อเด้อแม่นเสียงแคนเสียงแคนท่าทางแคนคอนพี่ลำย้อนหมอแคนออกก่อนพี่ลำย้อนหมอแคนออกก่อนหมอแคนผมแล้วก็แม่นแล้วก็รู้เรียนได้ใส่กันสุดนั่นแล้วละสะเนนเก่าสั่นเป่าใส่แคนฉันไปลำเมืองสวรรค์ก้าวหมอไปนำเป่าแคนเขานั้นสาวละสวรรค์นางหลอมได้ยินแคนหมอเป่าสาวละสวรรค์นางเป่าอยากเอาไว้เหตุผัวผมเลยว่าอยู่ละปะไรวันหงทางงานสินเด้อพอสิไปลำเมืองดินเสียวไผไปลำจังสิคือหมอนี่สาวเลยตีอกลมน้ำตาพังไหลยาวแค้นละประจาทางจันเสียงจันลันลงหมอแค้นเลยเป้าวานมวนใจดงเป้าวาดอึงสามหนองจังนั้นเดียวละประคองลำสับไปแต่นแล่นแต่นไหลแต่นแล่นต่อยไหลต่อยแล่นแต่ปาลติโท ยาเมมาเป่าดีเด้อแม่นโพดแท้เรียนใดแต่ใสสัมหานี่เอาอีกนอลุง สัมหานี่เอาอีกนอลุงเอาลายเพลงเด้อแม่นสากลใส่กันลงเตยมีค่าลมเด้อแม่นเขาเตยสากลอีกจะน้อยละผู้แม่หนูน้อยเมื่อนะฝอยสีทองแม่หนูน้อยเมื่อนะฝอยสีทองตาและมองถูกจ้องสายใจแสนอะไรหัวใจละมือฉันรักเธอโอละเมอยามมองมาพบแม่สีทองโศกเศร้าโศกีมามาพี่สายน้ำสิผ้ายางมามาพี่ใส่น้ำสิผ้ายางเอามาแค่นเนี่ยข้างมาลงฟอนใส่กันมาลงฟอนใส่กันจังมาสีหน้านวลแค่นส่วนไว้ ก่อนเท่านั้น